หึฉันบอกแกกินเข้าไปไง กินเข้าไป แกแก่แล้วอะไม่ตายไปซะละ นี่ถ้าแกไม่อยากตายก็รีบกินกินเข้าไปเข้าใจไหมเอากินเข้าไป กินเข้าไปสิฉันบอกให้แกกินไงแกไม่กินใช่ไหมฉันบอกให้แกกินยังไงล่ะเข้าใจไหม กินเข้าไป ฉันบอกให้แกกินยังไงล่ะกินเข้าไป เห็นไหมเนี่ย มันเปื้อนไปหมดแล้ว แต่ฉันหมายถึงมือฉันนะที่เปื้อนอะ หนูเยลลี่มายังไงจ๊ะเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณน้า
สวัสดีค่ะ
หนูเฟอร์ก็มาด้วยเหรอเออกินข้าวกันมาหรือยังเดี๋ยวน้าไปทำอะไรให้กินดีกว่านะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกค่ะ แล้วคุณตาล่ะคะกินข้าวหรือยัง
เออ กินแล้วจ้า
คุณน้าไปทำงานของคุณน้าเถอะค่ะเดี๋ยวหนูจะดูแลคุณตาเอง
ได้จ้ะงั้นน้าฝากด้วยนะ
ได้ค่ะ คุณตาคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณตากินข้าวกับอะไรคะอร่อยไหม คุณตาคะ คุณตาเป็นอะไรคะนี่คุณตาร้องไห้ทำไมอะคะ
คุณตาคะ
คุณอาร์ตคงดีใจนะคะที่ได้เจอคุณเยลลี่อะค่ะเลยร้องไห้
คุณตาคะหนูขอโทษนะคะงั้นต่อไปเนี้ยหนูจะมาเยี่ยมคุณตาบ่อยๆนะคะ
เดี๋ยวนะเอาไปเก็บให้ก่อนดีกว่านะคะ
เยลลี่ ออกไปซื้อของกับพี่หน่อย
ได้ค่ะคุณตาคะเดี๋ยวหนูออกไปซื้อของก่อนนะคะคุณตารอหนูแป๊บเดียวนะคะ หนูไปก่อนนะคะคุณตา
นี่ตาแก่ฉันจะบอกอะไรให้นะอย่าคิดจะฟ้องสองคนนั้นเด็ดขาด เดี๋ยวหลานแกจะมาอยู่สามวันถ้าแกคิดจะฟ้องแล้วก็ ฉันจะหยิกแกให้ตัวเขียวเลยคอยดู
พี่เฟอร์คะ พี่ซื้อกล้องวงจรปิดมาทำไมอะคะ บ้านเราไม่มีขโมยสักหน่อยนะคะ
เยลลี่เธอจะไปรู้อะไรล่ะ ตอนนี้พวกหัวขโมยอ่ะมันบุกเข้าบ้านเธอแล้วต่างหาก
พี่หมายความว่าอะไรอะคะ
ฉันก็หมายความว่า ตอนนี้ที่บ้านเธอกำลังเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นคุณน้าคนนั้นอ่ะดูไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่เลยนะ
ฉันว่า พี่คิดมากไปเองหรือเปล่าคะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ คุณน้าเขาทำงานที่บ้านฉันมาตั้งห้าปีแล้วนะคะ ฉันรู้นะคะว่าพี่เป็นทนาย แต่นี่บ้านเรานะคะ พี่ไม่ต้องจริงจังขนาดนั้นก็ได้มั้งคะ
อะไรนะเยลลี่ เธอบอกว่าคุณน้าแม่บ้านทำงานที่บ้านเธอมาหลายปีแล้วเหรอ แล้วทำไมคุณน้าถึงไม่รู้อาการของคุณตาเลยล่ะคุณตาเขาป่วยเป็นคอเลสเตอรอลสูง แต่คุณน้าเขายังทอดไข่เจียวแล้วก็เอาหมูติดมันเยิ้มๆให้คุณตากินเยลลี่ติดเพื่อความสบายใจเถอะนะถ้ามันไม่เกิดเรื่องอ่ะมันก็ดีแต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาล่ะ คุณตาเขาพูดไม่ได้หรอกนะถ้าถึงตอนนั้นอ่ะอาจจะสายไปแล้วก็ได้นะ
เข้าใจแล้วค่ะ
ป่ะรีบไปกันเถอะ
กลับกันมาแล้วเหรอจ๊ะนากำลังทำมื้อเย็นอยู่พอดีเลย
คุณน้ากำลังทำมื้อเย็นอยู่เหรอคะ งั้นเดี๋ยวหนูไปช่วยค่ะ
เออ
ไปเถอะนะคะ คุณน้าเขาออกจะเป็นคนดี เขาจะมีปัญหาจริงเหรอคะ แต่ถ้ามีปัญหาทำไมสี่ห้าปี หนูถึงดูไม่ออก
เธอดูไม่ออกอ่ะก็คงไม่แปลกหรอกเธออ่ะมัวแต่ทำงานจนยุ่งกลับบ้านปีนึงไม่ถึงสามครั้งเลยด้วยซ้ำ
นี่ แกมาได้ยังไงเนี่ยแม่บอกกี่ครั้งแล้วว่าตอนนี้อย่าเพิ่งมาบ้านนี้มันมีคนกลับมาอยู่อะ
โอ้แม่ให้ผมทำไงอะแม่ก็ตอนเนี้ยเจ้าหนี้มาตามถึงหน้าบ้านแล้วน่ะ
อะไรนะนี่แกยังเล่นการพนันอยู่อีกเหรอ
แม่เพิ่งมาบ่นผมตอนนี้ได้ปะ ตอนนี้จะทำไงเนี่ยช่วยผมหาทางก่อนเด อืม
นี่นี่แก
<laughs> อันนี้ดิ แม่บ้านเนี่ยคงมีเงินไม่น้อยเลยใช่ปะ
ช่วงเนี้ยแกอย่ามาบ่อยๆได้ไหม ตอนเนี้ยหลานตาแก่เนี่ยมันมาอยู่ที่บ้าน
โอ้ยแม่แม่ก็ทำงานดูแลตาแก่มาตั้งนานนะเธอเป็นค่าทิปเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรหรอกนะ นี่แม่จะทนเห็นผมโดนกระทืบได้จริงๆเหรอ อืม อืมเฮ้ยนี่ตาแก่ รำคาญเว้ย
เยลลี่ดูนี่สิ
อ่ะอ่ะ แกเอาเงินนี่ไป แล้วก็อย่าไปเล่นพวกพนันนั่นอีกเข้าใจไหม
ผมรู้แล้วนะ พูดมากจริงๆไง
อ่ะแกมองหน้าฉันทำไมฮะ แต่แก ฉันดูแลกันมาทั้งวันทั้งคืนเหนื่อยจะตายอยู่แล้วเอาเงินแค่เนี้ยจะเป็นอะไรไป
แย่แล้วเกิดเรื่องกับคุณตาจริงด้วยพวกเรารีบไปกันเถอะ
บอกแล้วไงว่าให้ฟังฉันน่ะ ไม่รู้เรื่องหรือไงพูดอะไรก็ไม่ฟังสักอย่าง
นี่คุณน้าทำอะไรคุณตาคะ
นานาไม่ได้ทำอะไรนะคะคุณอาร์ตนะคะไม่ฟังนะค่ะนาก็เลยโมโหนิดหน่อยนะคะ
นี่คุณน้ายังจะโกหกหนูอีกเหรอ
นาเปล่านะคะนาไม่ได้โกหกจริงๆค่ะ
คนเร็วๆแบบเนี้ยไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตาหรอกคุณทำอะไรอ่ะอย่าคิดว่าพวกเราไม่รู้นะ
นาไหว้แล้วค่ะลบคลิปให้นาเถอะนะคะ
นี่ว่าคุณเป็นใครเนี่ย
ไหนเธอบอกมาสิว่าเธอจะชดใช้ยังไง
พวกเราจะไม่ชดใช้อะไรทั้งนั้น
แกเตรียมรอรับหมายฟ้องได้เลย